ชีวิตพังเพราะคำพูดค่ะ ก่อนที่เราจะพูดอะไรไปก็ตามนะคะ3อย่างเนี้ยที่ฟ้ากำลังจะบอกเนี่ยเป็นเครื่องที่ช่วยทำให้คุณชีวิตไม่พังเพราะคำพูดของตัวเองเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ คุณต้องติดนะคะ เครื่องเนี่ยตรวจสอบอารมณ์ของตัวเองก่อนที่เราจะพูดอะไรออกไป ลองพิจารณานะคะ อารมณ์ตัวเองก่อนว่าอารมณ์ของเราตอนนี้เป็นอารมณ์เช่นไร อารมณ์พอใจหรืออารมณ์ไม่พอใจ เป็นอารมณ์ที่เร่าร้อนหรือไม่ ต้องการเถียงเพื่อเอาชนะหรือไม่ ต้องการอะไรในคำพูดที่เราจะพูดออกไปนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะพูดอะไรออกไปนะคะ ถ้าเราไม่ได้ตรวจสอบอารมณ์ของเราเนี่ยนะคะ ก่อนที่เราจะพูดทุกคำพูดออกไป มักจะมีปัญหาเสมอกับคำพูดของตนเองค่ะ เมื่อนะคะเราจะพูดอะไรออกไปก็ตาม เมื่อเราตรวจสอบอารมณ์ของเราแล้วเนี่ยให้ดูว่าอารมณ์ของเราเนี่ยมีความเร่าร้อน มีกิเลสสายโทสะหรือไม่ ถ้าเกิดว่าจิตใจของเรากำลังเล่าร้อนนะคะ หรือเรากำลังจะพูดเพื่อล้างแค้น พูดเพื่อเอาชนะ เรากำลังจะพูดเพื่อบางสิ่งบางอย่างด้วยอารมณ์ที่ร้อนแรงมากๆ อารมณ์ที่หงุดหงิดนะคะ ไม่มีทางที่จะชนะแน่นอน หรือเราจะเถียงเพื่อให้เราเนี่ยได้บางสิ่งบางอย่างตามกิเลสของเราที่ต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเรากำลังจะพูดอะไรออกไปเนี่ยเรานะคะให้ดูว่า1ถ้าเกิดอารมณ์ของเราเป็นอารมณ์สดชื่นสดใสเบิกบานนะคะ พูดได้เลยค่ะ มันจะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราคิดดีประสงค์ดีในคำพูดนั้น แต่ถ้าเกิดว่าอารมณ์ของเรามันเร่าร้อนมาก อารมณ์ที่เป็นสายนะคะของโทสะคือไฟนั่นเอง ไม่มีทางที่จะพูดออกไปดีค่ะ เพราะพูดแล้วเนี่ยจะมีแต่สิ่งที่ทำให้ชีวิตเนี่ยพังได้นะคะ ข้อที่2นะคะ ให้วิเคราะห์ค่ะว่าเรื่องที่เราจะพูดเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นหรือไม่ และทำร้ายตนเองและผู้อื่นหรือไม่ สิ่งที่เราจะพูดถ้ามันไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อตัวเราเอง มันไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นไม่ต้องพูด ถ้าเกิดว่าสิ่งที่เรากำลังจะพูดนะคะ มันนะคะทำร้ายตัวเราเองคำพูดของเรานะคะ เหมือนลูกศรที่ยิงออกไปแล้วมันย้อนกลับเข้ามาทิ่มตัวเอง อันนี้ห้ามพูดเด็ดขาด หรือแม้แต่เหมือนลูกศรนะคะ ที่เข้าไปปักคนอื่นอย่างเงี้ยก็ไม่ควรที่จะพูด เพราะฉะนั้นควรพิจารณาดูว่าเรื่องที่เราจะพูดเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นหรือไม่ หรือเรื่องที่เรากำลังจะพูดเนี่ยทำร้ายตัวเราเอง และทำร้ายผู้อื่นด้วยคำพูดเราหรือไม่นะคะ ข้อที่3ค่ะชั่งน้ำหนักให้ดีว่าควรจะพูดหรือไม่พูดนะคะ ข้อนี้จำเป็นอย่างมากเลยค่ะว่าบางครั้งนะคะคำพูดของเรานะคะ ถ้านะคะเราพูดทุกสิ่งทุกอย่างด้วยอารมณ์ที่สดใสเบิกบานและหวังดีนะคะ สิ่งใดก็ตามที่เราหวังดีกับตนเองและหวังดีกับผู้อื่น เรื่องที่เราจะพูดนั้นย่อมดีเสมอค่ะ แต่นะคะ ถ้าเกิดเรื่องที่เราจะพูดเป็นเรื่องที่ประสงค์ร้ายมันมักจะมีกิเลสบางสิ่งที่ซ่อนอยู่ก็คือกิเลสสายของโทสะคือความเร่าร้อนนั่นเองนะคะ ขอให้คุณพิจารณาให้ดีว่าคุณควรพูดเรื่องนั้นออกไปไหม บางครั้งเนี่ยคำพูดของเรานะคะ ก็ไม่ควรที่จะพูดออกไป เรื่องบางเรื่องที่เราจะพูดออกไป ไม่พูดซะดีกว่าพูดค่ะ ลองนอนคิดสักหนึ่งคืนค่ะทำให้ใจมันเย็นลงก่อน ก่อนที่เรานะคะ จะพูดเรื่องนั้นออกไป คิดพิจารณาดูว่าสิ่งที่เราจะพูดเนี่ยเราจะพูดดีไหมนะการที่เราพูดเนี่ยผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นเนี่ยดีกับไม่ดีเนี่ยอันไหนมากกว่ากันนะคะ เก็บเรื่องที่จะพูดอยากจะพูดคันปากมากเลยตอนนี้อยากจะพูดอยากจะว่ามากเลย เก็บเรื่องนั้นเอาไว้ก่อน เก็บเอาไว้พิจารณาสักหนึ่งคืน คิดให้ถี่ถ้วนว่าเราควรจะพูดดีหรือไม่ ฟ้าเชื่อว่าค่ะ3ข้อที่ฟ้าบอกไปนี้นะคะ จะช่วยทำให้คำพูดของคุณไม่ทำให้ชีวิตคุณพังค่ะ